สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoonTalez นะครับผมในที่สุดก็ได้ใช้ชื่อ MoonTalez สักทีเนาะ ก็ถ้าวันนี้เสียงง่วงไปหรืออะไรต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีเพิ่งตื่นเลยอะเมื่อคืนคือขิดจริงๆ <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาตามหา จี้ใหม่กันเนาะนั่นก็คือ อุปกรณ์เขียนแบบภูเขาไฟ ซึ่งจี้เนี้ย มี skill เดทมาเลย และเป็นจี้ที่มาก้าทางจี้ตระกูลมูลบลาหรือว่าจี้สร้างบล็อกสเปรย์ทั้งหลายทั้งแหล่ของเรานะครับผม ก็จี้นี้จะไม่น่าหาขนาดนั้นเนาะถ้าไม่มีออฟแถมมาด้วยนั่นก็คือออฟ 65% เมื่อจบ turn ของฉันบนเมืองของฉันจะได้ทอยต่อพร้อมกับคุมเต่า 100% เนาะ โห ใครไม่หาก็บ้าแล้วแบบเนี้ย ครับผมก็ สำหรับงบก็มีให้ 70,000 เนาะแต่ว่า ถ้ามันปิดถูกกว่านี้ได้ก็ โอเคนะ อยากความคาดหวังไม่อยากให้เกินสัก 35,000 กำลังดี 35,000 อะไรแบบเนี้ยเหลือเพชรให้ทำการ์ดเดือนด้วย ก็มากันเลยเนาะครับไม่รอช้าอีกต่อไปแล้วเนาะเราก็ได้ทำการขายจี้จำนวน พันล้านชิ้นเพื่อที่จะเตรียมทำเว้นนะผมแล้วก็ได้เตรียม จี้ แสง Evolution เอาไว้อัพเรียบร้อยแล้วตั้ง4ชิ้นเนี่ย <laughs> เกินด้วย ครับผม เริ่มกันเลย มาครับ โอกาส drop 21% ชื่อ อู้2อันสวยโอ้ย4อัน สวยมีหวังปิดถูกป่ะเนี่ยอันนี้ครบยัง บวก5เองโอเคอู้แต่พันแรกถือว่าโอเคอยู่นะเลิศอยู่เลิศอยู่ โอ้ <laughs> ครับผม ตามคอนเซปต์ของเกมเกลือ อู้3อันไม่น้อยไม่น้อยโอเค สี่อุ้ยรักเลย I love I love มา1อัน3อันเฮ้ยถ้าออกอย่างเงี้ยนะโอเคอยู่นะเลิศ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  สวยสวยเท่าไหร่แล้วเนี่ยเดี๋ยวนะ ชื่อ ตอนนี้เต็มไป1อันแล้วอุ้ย2อันโอ้เฮ้ยไวอยู่นะ 6,000 เพชร ไวเหรอวะ <laughs> ไวก็ได้มา คือเราต้องหาทั้งหมด72อันน่ะ คือถ้าในตามใน Naver นะมีคนปิด 36,000 เนาะก็เฉลี่ย รอบละ2อันเนาะซึ่งเราน่าจะเกินค่าเฉลี่ยมาแล้วเพราะว่าเราก็สุ่มได้เกินหลายรอบเลย1อัน อุ้ย4อันสวยโอ้โห เกมอวยเวอร์1ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ย2อัน3อันได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ จุ๊บ ไม่ได้แล้ว <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวดิ ใจเย็น 3 อัน โอเค ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยอ่ะ หมดไปแล้ว10,000เพชร มาครับ ต่อ ฮึบ หวี โอ้โห ตั้ง4กล่องให้กล่องเดียว เออ 3 อันได้อยู่ 1 อัน 1 2 อัน โอเค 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 ได้ก็ได้ มา ไม่ได้นะ 1 อัน มา 1 2 โอเค feel ทำ costume feel เหมือนทำ costume เลย แต่ยากกว่านะ อุ้ย 5 อันเลย เยี่ยม เท่าไหร่แล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ ต้องเช็คตลอดเวลา โอ้ วันนี้ถ้ามีเสียงซื้อขี้มูกต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่ามันเพิ่งตื่นแล้วมันก็ไม่ค่อยสบายด้วยแหละ โอเคครับ ครึ่งทางแล้ว เกินครึ่งทางมาไกลมากแล้วด้วย ลุย มันไม่ถอยเลย เริ่มแล้ว เริ่ม โอ้โห โอ้โห เออ 4 อันได้อยู่ ช่วยกู้หน้ากันหน่อย อึ๊บ 2 เอ้า หมดเท่าไหร่แล้วเนี่ย 20,000 แล้วเนาะ เออ 2 อันได้อยู่ อุ๊ย ไม่นะ 2 อันนึงก็ได้ มา อันนึงก็เอาแล้วตัวเนี้ย เท่าไหร่ก็ให้มาเถอะ อู้ สวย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  ดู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  โอ้ 7 อันแล้ว ปิดเว้นธรรมดาแล้วนะเนี่ย เหลืออีก 14 อันเนาะ ไปครับ ลุย 1ไม่ชอบภาพนี้เลยวะ เอื้อ ตุย 2 3 เท่าไหร่แล้วเนี่ย เหลือ 10 อันปะ น่าจะใช่ โอ้ lucky number lucky point เต็มละ ไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรอะ เว้นนี้มัน ลืมบอก เว้นนี้มันหาจากกล่องธรรมดาไม่ได้เนาะ นั่นคือเหตุผลที่ทำไมผมถึงมานั่งสุ่มไอ้กล่องบ้านี่อยู่นี่ ชื้อไป โอ้ดึง โอ้โห อันเดียวเองเหรอ อุ้ย 2 โอ้ย ไม่โอเค เท่าไหร่แล้วเนี่ย อันสุดท้ายแล้ว อีก8อัน สู้เขา เอื้อ <laughs> อึ๊บ อุ้ย โอเค อีก5อัน อีก5อันเท่านั้น 1 โอ้ อีก4อัน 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 ไป 1 2 เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่รู้ ไม่ได้นับแล้ว <laughs> เอ้ย อีก2อัน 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 โอเคอยู่ โอเค โอ้โห เพชรละลายมาก เท่าไหร่แล้วเนี่ย 2อันเอง ให้กันหน่อยฮู อันเดียว อันสุดท้ายแล้ว มา โอเค ปิดเว้นเว้ย ปิดแล้ว เกินมาด้วยอันนึง แถมให้ช่ำๆ ไปรับไปเลยจี้ใหม่ มันจะส่งเข้ากล่องเลยมั้ยเนี่ย เดี๋ยวดูกันนะ โอ้ไปรับอีกแล้ว ขออนุญาตตัดคลิปครับผม
A few moments later.
กลับมาแล้วครับ เลื่อนหากันตั้งนานกว่าจะหาเจอไอจี้บันไลเอ้ย มา เดี๋ยวเราไปทำอีโวกันก่อนเลยเนาะ อย่างแรกไม่สิ ใส่ไว้ก่อนเลย มันจะได้ไม่หาย โหย น่าสงสารไอ้ปืนช้างเนาะ เพิ่งได้มาก็ปลดเกษียณซะแล้ว <laughs> ทันไอ้นี่ด้วยนะ Early Bird ด้วยนะ ไม่อยากจะโม้ เดี๋ยวเราไปทำ Evo กันก่อน ชึบ เจนฮาวาแฮงเจม ไออยู่ไหนวะเนี่ย อย่าบอกนะต้องอัพให้เต็มก่อน บ้าเหรอ รอแป๊บหนึ่ง อัพก่อนก็ได้
A few moments later.
มา ได้แล้ว ออฟแถมอ่ะ เราต้องทำให้เป็น Evo ก่อนนะ ถึงจะรีได้ ไม่งั้นมันจะรีไม่ได้ เพราะมันเป็นออฟ Evo เรียบร้อย อุ้ย สวย สวย ไม่ได้ทำ Evo นานแล้วเนี่ย เพราะว่าแบบประหยัดลูกอมดาว เดี๋ยวเราไปเอาออฟแถมกัน มันส่งมายังเนี่ย น่าจะอยู่ในนี้หรือเปล่า ชิว โอ้ย ของเยอะ ชิบเป๋ง เลื่อนไป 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 โอ้ย นิ้ว ปวดนิ้วทุกวัน ทำเว้นเนี่ย น่าเบื่อ
A few moments later.
เดี๋ยววะเนี่ย นี่ไง ชิบ เรียบร้อย มารีกันเลย ทอยต่อ 65% ที่ชาตินี้ไม่รู้จะหาได้อีกเมื่อไหร่ มาถึง ID ของเราแล้ว เยี่ยม ก็ครับผม สำหรับวันนี้เราก็ได้ใช้เพชรไปทั้งหมด 33,000 เนาะ ก็ได้ปิดมาเป็นที่เรียบร้อย ก็น้อยกว่าที่คาดเอาไว้เนาะ ก็โอเคอยู่แหละ น่าจะพอการ์ดเดือนหน้าด้วย เดี๋ยวเราค่อยๆเก็บไป คือเดือนเนี้ยที่เพชรมันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ เพราะเราไม่ได้ไปเล่นนันตูจอนด้วยไง เล่นซูเปอร์บูมอ่ะ แน่ดูเดศูนย์ อัตราการชนะเท่าเดิมเลย น้อยจัด ไม่ค่อยมีเวลาเลยอะ อย่างเมื่อวานเนี้ยกลับมาก็คือ กลับมาจากเรียนก็คือแทบไม่อยากถอดชุดเรียนเลย คืออยากตุยแบบนอนไปเลย ก็ครับผมเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้เนาะ ก็เดี๋ยวไว้เรามารีวิวกันในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย